indyCreators สวัสดีครับ ครับสำหรับตอนนี้นะครับ ผมจะมาบอกวิธีการนะครับ ถอนเงินนะครับจาก adsense นะครับ เนื่องจากผมได้ทำรายได้จาก YouTube นะครับ ครบ ยอด หนึ่งร้อย ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็คือ สามพัน บาทขึ้นไปนะครับครับ ก็ ให้มาที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็มาสร้างรายได้นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่า adsense นะครับ ครับก็จะลิงก์เข้ามาที่ adsense นะครับ ที่ ได้เชื่อมไว้กับ YouTube นะครับครับ ผมเปลี่ยนมาที่ Host ตัวที่ อีกบัญชีหนึ่งนะครับ กลางเดือนพอดีครับ หมดตังค์ ครับต้องถอนมาแล้วครับ กินมาม่ามาหลายวันแล้วครับ อ่านะครับ ก็ เข้ามา adsense บัญชีนี้นะฮะช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ที่รายได้ครบเกณฑ์นะครับครับ ก็ของผมยังไม่ได้เชื่อมธนาคารไว้นะครับ ก็ ระงับไว้ชั่วคราวครับ เดี๋ยวจะทำการถอนนะครับ มาที่การทำงานตรงนี้อ่ะอ่ะใช่ไหม นี่ครับ ครบ หนึ่งร้อยสาม ดอลลาร์นะครับ ก็ให้เชื่อมธนาคารนะครับ กดไปที่อัปเดต ครับ เพิ่มการชำระเงินนะครับ ติ๊กนี่ครับ ใครจะใช้ Western Union ก็ได้นะครับ ด้านบนนี่ฮะ ตอนนี้ผมจะใช้ ธนาคารนะครับ ไม่บังคับ ชื่อบัญชีธนาคาร ภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อธนาคารนะครับ ธนาคารอะไรนะครับ ที่ผูกไว้กับ Google AdSense นะครับ หรือว่า PayPal นะครับ อ่าฮะ Swift Code ตัวนี้ครับ แต่ละธนาคารนะครับจะมี Swift Code นะครับ บี ไอ ซี นะครับ มีความยาว แปด หรือ สิบเอ็ด ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละธนาคารก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าไม่รู้ให้โทรไปสอบถามที่ธนาคารนะครับ หรือว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็ได้ครับ อย่างของผมนี่ก็ธนาคารกรุงเทพนะครับนะฮะ เขาก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับ รหัส Swift Code ธนาคารกรุงเทพนะ เนี่ยแปดหลักครับก๊อปมาเลยครับ ใส่นะครับ ครับ หมายเลขบัญชี อ่า ผมจะใส่หมายเลขบัญชีธนาคารผมนะครับ กรุงเทพนะครับสาม เจ็ดสองศูนย์ อีกครั้งนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ Intermediate สอบถามธนาคารตัวนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ ก็บันทึกครับ อ่า จะให้โอนมาที่บัญชีธนาคารนี้นะครับ เกี่ยวกับการชำระเงิน สักครู่นะครับ ปึ๊บ โอเค ผมก็จะ ให้การทำงานไปครับ คลิกที่การทำงาน ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น เชื่อมแล้วนะครับ อาจจะต้องรอสักครู่นะครับ ครับ อาจจะต้องรอสักครู่นะครับ เพราะว่าเขาระงับไว้ชั่วคราวนะครับ อาจจะต้องรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ ปิดไปแล้วไงเดี๋ยวผมมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมได้เชื่อมบัญชีธนาคารละ อ่ะ อาจจะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินกระบวนการนะครับครับ ก็ถอนออกมาเลยนะครับ สามพัน กว่าบาทนะครับ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ครบเกณฑ์นะครับ ในช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับ ก็ ใช้เวลานะครับ เกือบเกือบหนึ่งปีนะครับ ครับ ในช่องนี้นะครับ ครับ ก็ทำคอนเทนต์นะครับ โหลดวิดีโอมาเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็อย่าท้อนะครับ คนที่ทำ YouTube นะครับ ก็ขยันอัปโหลดวิดีโอนะครับ ก็สักวันหนึ่งก็จะ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แบบผมนะครับ ตอนนี้ผม หมดตังค์จะใช้แล้วครับ ก็เลยต้องเอาออกมาใช้ อ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดู เพราะว่าผมเชื่อมธนาคารแล้วครับ ก็อาจจะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการนะครับ ครับ ก็ได้ตรวจสอบแล้วครับ แล้วก็ยอดเงินนะครับ ก็ได้โอนออกมาแล้วครับนะฮะ <coughs> จะขึ้นตรงนี้ครับ แล้วก็ ยอดคงเหลือก็จะศูนย์นะครับ ถ้าถอนหมดนะครับ นะครับ ผมก็ได้ถอนหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ระดับลำดับเวลาการชำระเงินนะครับ ของ YouTube นะครับ ครับ ครับ อ่ะนี่ฮะ ให้มาที่ช่องสร้างรายได้ แล้วก็มาที่ตั้งค่า adsense นะครับ แล้วก็กดลิงก์มาก็จะมาที่หน้า adsense เนี่ยครับ ซึ่งได้เชื่อมไว้กับ YouTube นะครับ บัญชี adsense นี้ครับ แล้วก็ ให้ทำการนะครับ ชำระเงินนะครับที่นี่นะครับ กดชำระเงินที่นี่นะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ได้ใส่รหัสนะครับของธนาคารนะครับ ที่ท่านได้เชื่อมไว้นะครับ กับ adsense นะครับครับ ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใส่บัญชีธนาคารไปนะครับ ครับ เงินก็จะเข้ามานะครับ ในบัญชีธนาคารกรุงเทพ ครับ นะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ adsense นะครับลำดับการชำระเงินนะครับ ก็ของผมใช้มันก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับห้ารูปแบบนะครับ การโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เช็ค Western Union นะครับโอนเงินผ่านธนาคารและปิดนะครับผม ใช้ธนาคารนะครับง่ายดีครับ ใช้ธนาคารกรุงเทพนะครับวันที่สามนะครับก็จะสรุปรอบ รายได้นะครับในแต่ละเดือนนะครับที่คุณได้ทำ YouTube นะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบนะครับ ก็ให้คุณ ถ้าคุณจะเบิกนะครับถ้าคุณไม่เบิกก็ยอดก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าคุณจะเบิกหรือถอนออกจาก บัญชี adsense นะครับรายได้ YouTube ก็ถ้าคุณไม่ไม่เบิกไม่ถอนก็จะสะสมไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าจะทำธุรกรรมนี้ก็ทำให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบนะครับของแต่ละเดือนนะครับ ครับแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหกนะครับก็จะเริ่ม โอนเงินนะครับจาก adsense นะครับมาเข้าบัญชีธนาคารของคุณนะครับ ครับโดยที่จะมีเมลเข้ามานะครับครับ มีเมลเข้ามาแจ้งเตือนนะครับ เมลที่ได้ผูกไว้ครับกับบัญชี adsense นี้นะครับ ก็ประมาณสี่วันนะครับอย่างของผมก็ได้รับวันที่ยี่สิบสี่นะครับครับ นะฮะลำดับระยะเวลานะครับ สรุปยอดของเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ ภายในวันที่สามเป็นต้นมาถึงยี่สิบนี้ถ้าจะชำระก็สามารถที่จะสั่งชำระได้เลยนะครับยอดที่มีอยู่ในบัญชีนะครับ แล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดถึงยี่ สามสิบนะครับก็ยอดเงินก็จะเข้านะครับอย่างของผมนี้ก็เข้าวันที่ ยี่สิบสี่นะครับ เนี่ยครับ <coughs> ผมก็มี iBanking นะครับ ยอดเงินเข้าวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ผมสั่งถอน ทางเบิกนะครับก่อนวันที่ยี่สิบนะครับแล้วก็จะมีเมลแจ้งเตือนมานะครับแล้วก็ยอดเงินก็จะเข้า ตามตามยอดที่เราถอนนะครับ ครับไม่ยากนะครับในวิธีการถอนเงินจาก YouTube นะครับโดยถอนผ่าน adsense นะครับแล้วก็มาเข้าบัญชีธนาคารกรุงเทพนะครับหรือว่าท่านจะสะดวกเป็นใช้ถอนผ่านเช็คหรือว่า Western Union นะครับแล้วก็ Rapida อะไรนะฮะผมก็ผมก็ไม่ผมใช้วิธีนี้ครับง่ายสุดนะครับครับครับก็ ใครที่เริ่มทำ YouTube นะครับก็ลองไปนะครับ ลองไปทำตามวิธีการที่ผมได้แนะนำไปดูนะครับครับครับถ้าใครที่มีรายได้แล้วนะครับอย่างงงๆนะครับแล้วไม่รู้วิธีการถอนนะครับครับ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับกับเหล่ายูทูบเบอร์นะครับเพื่อนๆที่ทำยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับครับ สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมครับขอบคุณที่รับชมนะครับผมครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับวิธีการนะครับ ทำยูทูบเบอร์นะครับหารายได้ออนไลน์นะครับให้ผมด้วยนะครับผมครับครับสวัสดีครับ